สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาที่สนามนนทบุรีสเตเดียมครับชมการแข่งขันฟุตซอล เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนะครับคู่ระหว่างบาเรนครับพบกับทีมชาติบรูไนในส่วนของการบรรยายวันนี้มีพี่ตู่กฤษณะพยุงครับและผมก้องกีรติจงสถิตเสถียรรับหน้าที่ครับอ่ะเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับบรูไนวันนี้มาในชุดเสื้อสีเขียวขี้ม้าทั้งชุดนะครับ
แต่ดูดูค่อยๆดูสถานการณ์กันไปครับแบบเรียลไทม์อ้าวมาแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ
ได้ประตูไปแล้วครับโอ้พ้นหนึ่งนาทีมานิดๆเท่านั้นครับเข้าสู่นาทีที่สองบาเรนได้ประตูขึ้นนำครับถือว่าทำสวยนะครับจังหวะนี้มาตามสูตรครับขยับจนโซนรับของบรูไนเนี่ยหลงครับแล้วตรงนั้นเนี่ย อาลีนะมีพื้นที่มีเวลาเยอะเหลือเกินครับซามานเล่นกับอัลซันดี้ อัลซันดี้เห็นอามาลีแหละครับอามาลี ไปให้อันตาปาดมาตามสูตรได้ยิงทีแรกไม่เข้าแต่ตามไปซ้ำแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้แต่ว่าลูกนี้ให้ประตูนะครับ โอ้เป็นประตูที่สองของบาเรนครับแล้วก็มาจากเจ้าเดิมครับ ซาลมานมูฮัมหมัดครับนี่ครับเข้าทำสวยครับอามาลีขวางให้อันตาแล้วปาดทีเดียวมาเลยครับตรงจุดนัดพบตรงนั้นนะครับยิงทีแรกนะติดอบูซาม่านิดนึงครับแล้วก็ตามไปซ้ำได้ โมฮัมเหม็ดอันตา ปาดมาของบรูไนลูกนี้ก็ดักได้อีกแล้วครับโตขึ้นมาสามต่อสองไหลมา หักข้อแล้วจิ้มง่ายๆเข้าไปเลยครับมาคราวนี้ได้จบเองแล้วเป็นประตูแล้วครับทางด้านของอาม่าลีครับประตูแรกใน รอบคัดเลือกรอบนี้มาสักทีครับสกอร์ไหลมาเรื่อยๆเลยครับ นี่ต้องชมจังหวะหักข้อปาดเข้าไปของฮัสซันมาซูกนะฮะ เนี่ยครับปาดลอดขาทางด้านของโมฮัมเหม็ดฮาฟิซุดดีนมาครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยแซงมารออยู่แล้วครับอาม่าลี ได้เซตขึ้นมา หนีมาลูกนี้จ่ายเสียอีกแล้วครับจาฟาตัดได้อันต้าเล่นกับจาฟายิงลูกนี้ ติดหัวไหล่ของอบูซาม่าครับ
ยี่สิบนาทีแรกนะครับ
แล้วไหลกลับมา attack ball หนีแล้วซัดลูกนี้ชาร์จเข้าไปเลยครับโอ้โหสี่ต่อศูนย์ครับเดี๋ยวต้องดูว่าบอลสุดท้ายนะโดนอันต้าหรือเปล่าครับ
หลายคนเชียร์จอห์นวิกอยู่
นี่ฮะจอห์นวิกยิงโชว์แล้วครับ
จอห์นวิก สบายๆนะครับสำหรับแบรนด์ดูครับ กดด้วยซ้ายอัดเข้ามาโอ้โดนเต็มๆครับอันต้าครับ เป็นคนแปรลูกนี้เข้าไปครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
ต้องชมจังหวะ attack หลบจังหวะแรกเลยนะฮะ attack หลบมาตามสูตรและยัดมาตรงนี้ครับกลับมาตั้งกันใหม่ สอับ คืนนัสรีน แล้วเขี่ยหนีลูกนี้โดนแย่งอีกแล้วแล้วขึ้นมาเอาลาดฟอลูกนี้ไม่ผ่านครับ โอ้นัสรีนมีจังหวะตัดแบบนี้สองครั้งแล้วครับขึ้นมาของบรูไนโยกเข้าไหนสวยด้วยครับแต่บอลยาวไปแล้วครับโดนอับดุลลาลีตัดได้สองต่อหนึ่งอาลีเข้าขวาไหลกลับมาให้อารัสฟอร์อารัสฟอร์จ่ายสวยด้วยแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห อับดุลลาลียังไม่ได้ครับประตูแรกของเขาในรายการนี้
หันมาโวยเลยครับลูกนี้ คือเพื่อนจ่ายมาดีแล้วนะครับ
โอ้หลุดออกนอกกรอบไปครับ
ต้องคมๆหน่อยครับบรูไน
และหนีมาของอันต้าหล่อเพื่อนอยู่จ่ายมาละ ห้าศูนย์ เลยครับโอ้โหแล้วเป็นแฮตทริกของคนนี้ครับหมายเลขสิบสองซาลมานมัวล่ามูฮัมหมัดครับ
ดูครับบอลแรกของอันต้าเนี่ยดีครับแล้วพามาเองครับก่อนจะจ่ายให้กับซาลมันได้ ยิงโล่งๆเข้าไป นี่ครับ คือไหลมาให้ในเท้าซ้ายแค่กระแทกบอลอย่างเดียวครับ
ยกขึ้นมาจังหวะนี้ขวางมาให้อัมมาอาลียิงขวางง่ายๆเข้าไปเลยครับโอ้โห ประตูที่สองของอาม่าลีในเกมนี้ครับส่งให้บาเรนขึ้นนำบรูไนไปแล้วหกประตูต่อศูนย์
ก็เป็นหน้าเป้าที่เพิ่งจะมาทำประตูได้ในเกมนี้นะครับอาม่าอาลี ดูจังหวะนี้ครับ ซามาเนี่ยให้มาอาม่าโยกเข้าขวาครับหาเหลี่ยมยิงแล้วจิ้มจังหวะนี้เข้าไป ฮ่องกงไปเสมอกับเลบานอนนะครับเกมนั้นก็เลยทำให้แต้มมันห่างแต่ดูลูกนี้ก่อนครับแปดประตูต่อศูนย์ครับ
ใช่ โอ้แล้วทำได้แล้วครับ
ดูครับจังหวะนี้กระชากขึ้นมาเองครับแล้วชงเองกินเองด้วยครับยิงยัดเสาแรกเข้าไปหมดสิทธิ์ครับอาบูซาม่ายอมมอบตัวเลยครับลูกนี้
บอลมันส่วนหนึ่งก็ไม่มีผลแล้วด้วยล่ะครับ ฟรีคิกลูกนี้ลองยิงดูลูกนี้เข้าหน้าต่างครับโอ้ซ้ายของยามีนมูฮัมหมัดครับ อับดุลลาอาลีซาลมานซาลมานเอาตัวบังไว้แล้วพลิกหนีสวยครับอับดุลลาอาลีปล่อยหลุดมาแล้วแล้วปาดหลบพ้นไหมพ้นไหมยิงลูกนี้แม่ฉลับไปเข้าหน้าต่างครับ โอ้บอลจังหวะสุดท้ายต้องชมอบูซามาด้วยครับบีบมุมให้อับดุลลาอาลีต้องป้ายหลบครับแล้วเนี่ยครับเอาขาแย่สกัดไว้ได้ถึงสองครั้งครับอันต้าโบกอีกแล้วครับโบกอีกแล้วจะติดเครื่องอีกแล้วครับอันต้ามีมาบล็อกให้เข้าในยิงลูกนี้ ซ้อมลูกลักษณะเหมือนการบล็อกนะครับเอาหน้าเป้ามาบล็อกให้แล้วอันต้าโดนล้อมอยู่สองหนีมาได้ด้วยครับแล้วจะจิ้มอีกที โอ้ไปติดคาริวซาอับครับ โอ้หนึ่งต่อหนึ่งนี่เอาแกอยู่ยากจริงๆนะฮะการเข้ารอบ quarter final หรือรอบแปดทีมสุดท้ายในเอเชียนคัพเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบแปด นะครับสำหรับบาเรน ไปฟาวครับ นี่ครับแตะหนีคนแรกไปแล้วแล้วไปเข้าเหลี่ยมของ คาริวซาอับแล้วครับ ไปคว้าเอาหัวไหล่ครับหลังจากที่ได้ประตูแรกในช่วง ต้นครึ่งหลังนี่ก็ถือว่าบรูไนเหมือนตั้งสติได้นะฮะ
ครับ
เล่นเกมรับเนี่ยถือว่าทำได้ดีขึ้นล่ะครับ
โดนน้อยกว่าครึ่งแรกเยอะเลยครับสำหรับบรูไน
ใช่ครับแต่ว่าจังหวะนี้ไปเสียใบเหลืองครับโบฮัสซัน
ดูจังหวะที่ไม่ผลักนะครับดื้อๆเลยครับลูกนี้
อืม มันต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลยล่ะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าได้ลองไปเลยครับลูกทีมของโฟกาเจโร่ จ่ายยัดมาลูกนี้ก็ยากไปหน่อยครับแต่ซาลมานยังแก้ไขได้จะพลิ้วหนีไปก็ สุดท้ายได้บอลด้วยครับแล้วโดนเกี่ยวล้มลงไปผู้ตัดสิน ให้ฟาวแต่เป็นนอกกรอบครับ
ใบเหลืองไปด้วยครับลูกนี้ นี่ครับจังหวะเทิร์นหนีมาหมุนหนึ่งรอบครับแล้วแหวกมาอีกสองคนแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปโดนดึงครับแล้วก็โดนเตะด้วยนะครับโอ้โห
ได้จบและเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เก้าศูนย์ ครับ
โอ้โหไปแล้วครับลูกนี้มาเพิ่มได้จาก set play ครับสำหรับบาเรน
ถือว่าจัดการได้ดีขึ้นนะครับในครึ่งหลังนี่ครับ
ดูครับไหลสั้นๆมาแล้วยิงอัดไปที่หน้าอกครับกระดอนมาสองทีครับแล้วก็ซ้ำเข้าไป คืออาบูซาม่าเนี่ยทุ่มสุดตัวแล้วครับกับจังหวะที่ โดนยิงอัดนี่ครับโอ้โหโชว์ความแข็งแกร่งครับ สุดท้ายเนี่ยไม่พ้นครับ โดนท้าให้คนอื่นมาต่อยท้อง
ใช่ฮะ อุ้ยแล้วลูกนี้เกือบไปครับโอ้จังหวะจ่ายพลาดของอัลซัดดี้ครับ ไปติดอเมรุนฮาซิกแล้วบอลเข้ากรอบด้วยครับแต่ว่าคนนี้ไม่เผลอครับเอามาฟูด ไม่มีผู้เล่นจากบรูไนที่ทำสกอร์ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นนะฮะ อาจจะต้องลุ้นนะครับเวลายังพอมีและแย่งได้ลูกนี้โอ้สุดท้ายไปเข้ามือของเอามาฟูดครับ โอ้เป็นทางด้านยามีนมูฮัมหมัดครับเซตคืนกลับมาให้อบูซาม่าเลย เปิดยาวๆพุ่งๆมาลูกนี้ก็เข้ามือของเอามาฟูดยิงสวนเลยครับโอ้โหเห็นอบูซาม่าออกมาจากตำแหน่งครับ ว่าลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ขอลองสักหน่อยครับจังหวะนี้
ยกไม่พ้นและโอกาสของบรูไนแล้วครับได้ยิงด้วยขวาลูกนี้ก็ไปฉลับครับแล้วก็เป็นลูกเตะมุมได้โอกาสโต้สวยๆแล้วครับแต่ว่าไม่ดีแล้วยัดมาลูกนี้ติดซ้ำปัดได้โอ้ไม่ได้ครับบรูไน
โอ้ โอ้คนยิงนี่เป็นอามิรูฮาซิกครับ kick in เข้ามาครับแล้วบอลทะลักมาเนี่ยปัดมาเข้าทางเขาแล้วครับ half volley เข้ามาแต่ว่ายังบินมาปัดได้ครับ อามาฟูด
ยกไกลออกมาแต่จังหวะแรกดีได้ยิงลูกนี้ปัดอีกแล้วครับเอามาฟุตแล้วตามไปรับได้จะโต้ลูกนี้โดนดีเลยแล้วก็ได้ฟาวเลยครับ
เป็นฟาวล์รวมของบรูไนไปครับเอาไม่เป็นฟาวล์ปกติครับ
แล้วก็เนี่ยครับหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับเป็นนั้นว่าบาเรนครับส่งท้ายรอบคัดเลือกด้วยการทุบเอาชนะบรูไนไปได้เก้าประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็